ซื้อของซื้อของ เอาละครับวันนี้เรามาทำไก่ต้มโค้กกันนะครับ เปิดไฟตั้งหม้อใส่ไก่ลงไป ตามด้วยรากผักชี กระเทียมพริกป่น จากนั้นก็ใส่น้ำโค้กลงไปนะครับ ใส่ท่วมเลย ใส่ท่วมไก่ไปเลย ใช้โค้กหนึ่งลิตรนะครับ ต่อไปใส่ซอสฝาเขียวสองช้อน น้ำมันหอยหนึ่งช้อนนะครับ น้ำปลาสองช้อน เกลือครึ่งช้อนนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน ช้อนฟอง ช้อนฟองเรื่อยๆนะครับ ตามด้วยผงนัว ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เกลือใส่ผงนัว พริกกระเทียมรากผักชีนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำต้มไก่ลงไปนะครับ สีสันน่าประทานมาก ตบท้ายด้วยมะนาวนะครับ ชอบเปรี้ยวเยอะใส่เยอะ ชอบเปรี้ยวน้อยใส่น้อยนะครับ เทน้ำจิ้มใส่ถ้วย ว้าวโรยผักชีนิดนึง ตักเสิร์ฟครับ ว้าว หน้าตาน่ารับประทานมาก ชิมครับ ไปตามแล้วนะครับ